สวัสดีครับผม ตอนนี้ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่มาทำอะไรนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เรายูทูบเบอร์ก็มองอยู่นะครับผม ท่านผู้กองก็มานะครับผม พ่อแม่พี่น้อง มา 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 โอ้ นะครับผม มาทำอะไรกันครับนี่ พ่อแม่พี่น้อง เอานะครับ ขอบคุณครับผม สภ.กกตูมนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง
คุณทำไมรู้จักตำรวจดีจังครับ คุณเป็นสายหรือเปล่าครับ
เอา เป็นสายนะเนี่ย เป็นสายนะเนี่ย
มาสายเหรอครับ
เอาสายนะนี่ เอาสายนะนี่
สายนี่ สายยังไงนะ สายติดหูเลย ดูสิ
เอาสายติดหูเลย
ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เอานะครับ
โอ้ เข้าอีก
รู้จัก
จะหาเรื่อง
เอาครับผม
ไปด้วย
ไปเลย
ไปด้วยครับ ไปด้วยพี่อ๋อ
ขออนุญาตขึ้นด้วยนะครับ
เอานะครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้พี่อ๋อก็จะขึ้นครับ เอา ช่างดำก็จะขึ้นด้วยครับผม เอาไปด้วย ไปด้วย
เอาไปเลยสองคน
พี่ดาเอาไปส่งนู้นเลยนะครับ สองคนนี้เอาไปส่งนู้นเลยนะครับ
เอาเลย เอาเลยครับ
เดินครับ เดินครับ
ไปแล้วนะครับ
โอ้
สองคนนี้ก็คงจะไปส่งที่ สภ.
สภ.กกตูม
เอานะครับผม ไปแล้วนะครับผม ไปประกันตัวอยู่ที่นู่นเลยนะครับผม เอา เอา ตามครับ ตามเขา ตามเขาไปครับผม พ่อแม่พี่น้องตามไป เอานะครับ เจ้าหน้าที่มาปักป้ายตรงนี้นะครับผม สวมหมวกนิรภัยครับ 100% นะครับผม พ่อแม่พี่น้องมาปักเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น สภ.กกตูมนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ช่างดำก็ขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้นี่ขึ้นรถไปเลยนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ขอบคุณนะครับที่ชมบ่าวต๋อย กกอกอยู่นะครับ ตอนนี้ ณ วันนี้นะครับ ด่วนๆ นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ไป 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 ไป